มาพี่น้องจ้ามากินจามเอ็นเด้อจามเอ็นฮ้อนๆเหลืองๆอำลามแบบนี้จ้ะพี่น้อง เมนูตอนเช้า กับแจ่วเพียขมๆแซ่บๆนำกัน แล้วก็ย่างอยู่หลังบ้านจ้าทุกคน ว้าว หลังบ้านสาวสุปณีเนาะ ก็มีต้นพร้าวสองต้นจ้า สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจ้ากำลังเข้าครัว เข้าครัวทำกับข้าวให้น้องเพชรไทยกินไปโรงเรียนจ้ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เราก็เตรียมไม้ได้มีไม้มีหยังก็สิ เป็นประมาณเลยว่าจ้าม <laughs> สิเฮ็ดกับข้าวแบบ เด็กน้อยมักหั้นนะพี่น้องมักมัก นี่สาวสุรีมัก เอ็นไว้ เตรียม มักไว้แล้วเมื่อคืนนี้เบิดคืน แซ่บเมื่อคืนนี้ซีมเบิ่งละสามไม้จ้ะพี่น้องได้เรื่อง <coughs> โอ้ย อากาศก็สีหนาวๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งหาแนวมาห้องกันเลย มันก็จะตำไปตำเหมือนเดิม เนาะ อะไรก็ไม่รู้ขางเฮือนพี่น้องจ้า จะอยู่ข้างเฮือนอย่างนี้ มา จะมาจ่าเอ็นกัน ไปหมดเลย ใส่เตาถ่านนะพี่น้อง จามเอ็นใส่เตาถ่าน นี่จะเห็นเนาะ อ่ะ ก็ <laughs> จะเป็นหมอเป็นแหกก็ถือถึงนอนกันเลยนะหมอนี่ เห็นหัว แบบนี้ล่ะ ย่างอันนี้ขึ้นก่อนเลยค่ะ ยังไม่ทันได้ใส่ซีดใส่ไฟ จามละสิให้เพิ่นปั้นเช้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิอันเสียบเมื่อแล้วก็เมื่อย่างให้แม่แก้วอยู่บ้าน ติดไฟเอาอยู่บ้าน น้องตอกตะวันมา จากเอ็น แซ่บ นี่เลย จะมีสองสีนะพี่น้องเป็นเอ็นตลาดเนี่ย ตัวสีดำๆนะ ตัวสีแดงๆน่ะเนื้อซื้อสดเมื่อวานนี้ เราก็จะมาผสมใส่กัน มันที่บอออกแดงในเนื้อเฮาเฮาเฮาซื้อในตลาดนะพี่น้องมัน หรือว่ามันบ่สดเนาะ ของแนวเขาเจ้าขายอัน เป็นกิโลนั่นเด้โลละร้อย อันออกแดงๆนี่จะเป็นเนื้อสดเนี่ยเขาเจ้า เฮ็ดใหม่ๆมันก็แดงงาม ก็เลยจะเป็นสองสี เทพไทยเอ้ย ลูกมาล้างหน้าล้างตาได้ลูก แม่กำลังเฮ็ดกินนี่ ไปโรงเรียน น้องฟ้าก็อยู่บ้าน เพื่อนแม่แก้วน้องฟ้านะ อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นู่นนี่นั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่ ใหญ่แล้วก็บ่ได้มาเรือนดอก เฮ็ด เวียกเป็นแล้วก็เอาไว้นำแม่แก้ว ปกติตอนยังน้อยก็ เอาเมื่อเอามาคือน้องเทพไทยนี่แหละ เอาเมื่อเอามาตอนยังน้อยอีหลีก็สาวผู้นี้ก็นอนนำแม่ น้องน้องฟ้าใสนั่นได้นอนบ้านแม่ใหญ่เด้ ตอนนั้นบ่ทันได้ออกเรือน บัดนี้ใหญ่แล้วก็อยู่เฮ็ดกินให้แม่ใหญ่กินแล้วบัดนี้ได้มา โอ้มันจวดจ้าด แซ่บพี่น้องเอ้ย สาวจามเอ็นจ้าจามเอ็นเด้อพี่น้อง โอ้หอมหวนหวน <coughs> มันก็สิหอมไปหอดพู้นแหล้ว ข้างบ้านพู้นแหล้วพี่น้อง เพราะว่าคันมาคันสิ อั่น เอาลูกมาก็คือเก่าเพราะว่าเราบ่มีผู้เบิ่งเนาะ สาวซุนี้ไปร้องเพลงเดะ ก็ต้อง ฮุบมาหาแม่คือเก่า ยามไปร้องไปรำก็มีแต่ให้แม่เบิ่งให้ อยู่นำแม่ใหญ่เบิด ก็เลยน้องฟ้าก็เลยอยู่หั้นเลยมีแต่เอาแต่น้องเทพไทยมาเพราะว่าคันเราบ่อยู่ก็ฮุบแต่น้องเทพไทยเมือ น้องฟ้าก็เลยบ่ได้มาอยู่เรือน <laughs> มานอนเป็นบางครั้งบางคราว จามเอ็นจามเอ็นไม้ละห้าพันกีบผู้ใดเขาขายไม้ละสามพันพี่น้องเอ้ยเอ็นเอ็นคักเอ็นแน่แต่มันหากเป็นเอ็นอีหลี มีอยู่ก็จะจามขายในบ้านไม้ละสามพันกีบแต่มันเอ็นคักแต่เขาเป็นเอ็นซีนมาถ้ากินปีใหม่เขาก็จะไปซื้อเอ็นแบบนี้แหละพี่น้องมาจ้าโอ้มันชวดชวดมันชวดชวดเด้อทุกคนมาหาเจ้าของค่ะพี่น้องอืมคนมาหาเจ้าของเบิดดีนะที่มันคม เวลาเสียบจามเอ็นค่ะมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้มีงานมีการร้องเพลงอยู่พี่น้องก็จะเฮ็ดไปนำเรือนนำซานซะก่อนเคลียร์หน้าบ้านให้มันแล้วก่อนหน้าบ้านยังบ่ทันแล้วหน้าบ้านหน้าซ่องยังไม่เสร็จจ้า ค่ะกะหรี่ โอ้ยบรรยากาศหนาวๆเนาะ ก็ไปเฮ็ดจามลูกชิ้นฮอทดอกจามเอ็น กินปีใหม่หน้าบ้านเขาก็คือเอ้ย งานวันที่สามสิบเอ็ดก็บ่ได้รับ เพราะว่าน้องฟ้ากับน้องดาวบอกว่าบ่ให้รับ น้องฟ้าว่าอย่ารับงานเด้อแม่วันที่สามสิบเอ็ด กินเองอยู่ที่บ้านเรา งานก็ได้ วันที่สามสิบเอ็ดมีมาอยู่นครพนมจ้ะพี่น้อง โอ้ยเล่นไปเล่นมาบ่ทันดอก เพราะว่าวันที่หนึ่งที่สองก็มีงานอีก ถ้าเราไปไกลเราก็จะมาบ่ทันงานตอนเช้า ช่วงปีใหม่งานมันเรียนมื้อเด้ มัก มักไว้เบิดคืนมันสิแซ่บต่างกันนะพี่น้องมันสินัวคักเข้า โอ้ สุกแล้ว สิย่างพออันอันนี้เลยมื้อให้แม่เลย กลับมาก็จัง สิย่างมาให้แม่แก้วเลย มาย่างอยู่เตานำเราอีก ไข่ทุกมื้อนี่เป็นหยังจั่งอยากเป็นหลอย เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ย สุกหรือยังสุกแล้วสุกแล้ว หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง สามีจากเอ็นแต่เช้าเลยนี่เลย น่ากินเลยจ้ามาเด้อมากินนำกันมากินนำกัน แซ่บแฮงเบิ่งกันเด้อซีมให้เบิ่งกันเด้อ อือหือแซ่บแบบบอกบ่ถูก นัวแฮง มันเป็นเอ็นเป็นซีนน้ำมันอืม นี่กับเขาหอนๆค่ะพี่น้องสุดยอด มาแล้วลุงเขา ไปจากมือ ลองบ่ เออ อืม บ่ได้คืนอันวงดนตรีนำกระเจ้าสัมบ่ อย่าเลยก็โซกก็มีงานแหละ อืม ใครอยู่ยังมีงานผักเงินเนาะ อยากกำลังขาว กันมาแต่งงาน โคโซกก็ได้ออกงานแล้วคนละเดือน โคโซกก็มีงานแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจ้างดีเจดิ สมมุตินกนักห้องก็ร้องน้อยเดียวโอ้ยทำไมมันลมมาทางนี้อ่ะ นักร้องก็ร้องน้อยเดียวดีเจก็ขึ้น สลับสับเปลี่ยนกันคันไปวงใหญ่นะ บ่พอเมื่อย <coughs> ไปวงใหญ่นะ บ่ได้เมื่อย เรื่องจ้างนี่ต้องเป็นน้ำมันเลยจ้ะพี่น้องมันจะ มันจะแซ่บ ถ้าเป็นน้ำมันนี่มันก็สิ โอ้มื้อนี้ วันที่สิบหกบ่พี่น้อง เลขออกบ่ เลขไทยนะวันนี้เลขไทย ออกยังเนาะ ฟันยังมาเพิ่น ฟันเลข แซ่บ แก็บเบียร์ปะ คักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แก้มเบียร์ ได้เรื่องได้เรื่อง เทพไทยเอ้ย เทพไทย ไปเด้อไปโรงเรียนเด้อ จวดจ้าจวดจ้าพี่น้องค่ะ โอ้ มาเบิ่งหน้าตามันไกลๆกันจ้า โอเคเด้อจ้าพี่น้องในเสาร์ที่นี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้นั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้าพี่น้อง อยู่หลังบ้านเนาะ นั่งเฮ็ดกินจามเอ็นอยู่หลังบ้านจ้าทุกคนให้น้องเทพไทยไปกินไปโรงเรียนแล้วก็เสียเมื่อให้แม่แก้วเลย น้องตะวันแม่แก้วเลยน้องฟ้าอยู่บ้านพอสี ตอนนี้อยู่เฮือนสาวสุนีเองพี่น้องย่างอยู่เฮือน แล้วก็เจอฮุบเมื่อพูดมานี่ มากิน โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องสาวสุนีทำคลิปต่อๆไปจ้าบ๊ายบาย